รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ยืนยันอยู่ตรงที่เดิม ไม่เคยคิดจะไปไหน เขาเกิดตรงนี้ เขาเป็นคนไทย เขามีหัวใจดังควานทอง พ่อค้าแม่ค้าลุงป้าอยู่ คุณครูก็ยังตั้งใจสอน แม่กล่อมลูกให้หลับตานอน ไม่ลืมที่จะสั่งสอนให้เป็นคนดี
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการใต้สันติสุขค่ะ เช่นเคยนะคะ เรานำเสนอเรื่องราวให้คุณผู้ชมได้รับรู้เข้าใจ และก็ร่วมกันหาหนทางเพื่อสร้างสันติสุขในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ อย่างที่ทราบกันนะคะ พื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นั้นเจอเจอกับปัญหาความไม่สงบความขัดแย้งในพื้นที่มาอย่างยาวนานค่ะ แต่ในขณะเดียวกันนะคะ ก็ได้มีความพยายามที่จะหาสันติภาพให้เกิดขึ้นในพื้นที่ค่ะไม่ว่าจะเป็นทั้งจากภาครัฐ ภาคประชาสังคม หรือว่าภาคประชาชนเองนะคะ วันนี้รายการของเราค่ะได้รับเกียรติจากผู้ที่ทำงานแล้วก็ติดตามสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่มาหลายปีนะคะ จะได้มาพูดคุยกันถึงทิศทางการสร้างสันติสุขในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ศรีสมภพ จิตร์ภิรมย์ศรีค่ะ ท่านผู้อำนวยการศูนย์เฝ้าระวังสถานการณ์ภาคใต้ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับ
อาจารย์คะ ถ้าจะพูดถึงเรื่องของสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะ จากการที่เราได้ติดตามผ่านสื่อต่างๆค่ะ ก็จะเห็นว่าในบางช่วงเนี่ยดูเหมือนสถานการณ์จะลดลง แต่ว่าบางช่วงก็เหมือนกับจะมีสถานการณ์เพิ่มมากขึ้นนะคะตรงนี้ข้อมูลจากศูนย์เฝ้าระวังค่ะ ที่เราได้ติดตามกันมาเนี่ยค่ะ สถิติของเหตุการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้น แนวโน้มจากอดีตจนถึงปัจจุบันเป็นยังไงคะ
ก็สถิติของเหตุการณ์ที่เราประมวลนะครับจากงานวิจัยของ ศูนย์เฝ้าระวังสถานการณ์ภาคใต้เนี่ยเราพบว่า ในรอบ ประมาณ ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับตั้งแต่ปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับจนถึง ปีปัจจุบันเนี่ยนะครับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ย เรียกว่าโดยรวมแล้วเนี่ย ก็ประมาณ สองหมื่น กว่าเหตุการณ์เหมือนกันนะครับนะประมาณ
อืม
สองหมื่นห้าพัน กว่าเหตุการณ์ซึ่งก็ถือว่า ค่อนข้างสูงนะครับนะ
ค่ะ
แต่ช่วงที่สูงมากๆเนี่ยคือช่วงแรกๆของเหตุการณ์ในช่วงตั้งแต่ปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด จนถึงประมาณสัก ห้าสิบนะช่วงนั้นเนี่ย
อืม
เหตุการณ์จะค่อนข้างสูงมากนะ
ค่ะ
อาจจะเรียกว่าปีหนึ่งเนี่ย ประมาณแล้วเนี่ยก็ประมาณเกือบ สองพัน เหตุการณ์ทีเดียวนะเหตุการณ์ในที่นี้หมายความว่าเหตุการณ์ที่จะเป็นเรื่องของการก่อความไม่สงบนะครับนะไม่ว่าจะเป็นการระเบิด
อืม ค่ะ
การยิง ทำร้ายผู้คนเนี่ยนะ หรือการเผาสถานที่ต่างๆนะฮะรวมทั้งการก่อกวนเรื่องของการ
อืม ค่ะ
เล็กๆน้อยๆที่เป็นเรื่องของการ เผา สถานที่เล็กๆน้อยๆหรือว่าการกราฟฟิตี้เนี่ยนะฮะ
อืม
เป็นจุดที่มันทำให้เกิดการก่อกวนและเหตุการณ์ความไม่สงบเนี่ยคือรวมแล้วเนี่ยประมาณ สองหมื่น กว่า สองหมื่นห้าพัน เหตุการณ์แล้วก็
ค่ะ
มีผู้ที่เสียชีวิตเนี่ยก็ประมาณ เจ็ดพันหกร้อย คนนะครับนะฮะเสียชีวิตจากเหตุการณ์ความไม่สงบนะฮะที่เราตรวจสอบแล้วเนี่ยก็ถือว่าก็เป็นเหตุการณ์ที่ค่อนข้างจะยาวยาวนานต่อเนื่องนะครับนะ
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่น่าสังเกตว่าคิดว่า เหตุการณ์ในช่วงตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด จนถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เนี่ย
อืม
จะค่อนข้างสูงแล้วก็มีความต่อเนื่องนะครับแต่พอหลังจากปี ห้าหก เป็นต้นมาเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
เหตุการณ์ก็เริ่มจะลดลงเป็นขั้นๆนะครับนะถ้าเราดูสถิติเนี่ยจะเห็นได้ว่ามันมันมี
อื ม
ลักษณะของเทรนด์หรือแนวโน้มเหตุการณ์ที่ลดลง อย่างเห็นได้ชัดเลยในตั้งแต่ปี
ค่ะ
ห้าหก จนมาถึงถึงปี
อืม
คิดว่าประมาณสักปี หกสาม หกสี่ ช่วงนี้นะฮะ
อืม
ถือว่าลดลงอย่างอย่างมีนัยสำคัญเลย
ค่ะ
อ่าคือคือว่าตัวอย่างเช่นว่าเคยประมาณ สองพัน ก็เหลือพันกว่าๆแล้วก็ในสุดแล้วก็ เหลือ ห้าร้อย สี่ร้อยเหตุการณ์เราเนี่ยนะฮะนะช่วงนั้นนะฮะ
อื ม ค่ะ
อันนี้ก็มีมีความหมายอยู่นะฮะมีความหมายอยู่ว่า
อืม
สะท้อนเห็นว่ามันมีการจัดการที่ดี
ค่ะ
การจัดการการแก้ไขปัญหาที่ดีซึ่ง ส่วนหนึ่งของปัญหาของการแก้ไขปัญหาเนี่ยสำคัญมาก
อืม
คือนโยบายสันติสุขเนี่ยนะฮะของรัฐบาลเนี่ยนโยบายการแก้ปัญหาโดยใช้สันติวิธี
ค่ะ อืม
การพูดคุยสันติสุขนะฮะที่รัฐบาลทำกับ
ค่ะ
ผู้ผู้มีความเห็นต่างจากรัฐนะ
อืม
แล้วก็การจัดการทางในแง่ของการความมั่นคงที่ดีขึ้นนะครับในช่วงหลังนะครับนะ
ค่ะ อืม
ก็ทำให้เหตุการณ์มันลดลงแต่ว่าพอ สังเกตว่าประมาณปี ปีที่แล้วปีหกเจ็ดนะ
ค่ะ
เหตุการณ์มันเริ่มจะสูงขึ้นหน่อยหนึ่งนะครับนะ
อืม
คือจากสถิติที่เราเห็นเนี่ยคือคือประมาณสัก สี่ร้อย ห้าร้อย เหตุการณ์ต่อปีเนี่ย เมื่อเมื่อปีที่แล้วเนี่ยก็ประมาณสักหกร้อยกับหกร้อยกว่าเหตุการณ์นะฮะ
ค่ะ
คือประมาณการว่า สัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ สูงขึ้นนะฮะ
ค่ะ
สูงขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนะฮะจากปีที่ผ่านมาจากปีหกเจ็ดนะฮะ สูงขึ้นแล้วก็ ปีปัจจุบันเนี่ยปีหกแปดเนี่ยนะครับนะ
ค่ะ
ตั้งแต่ต้นปีมาก็น่าสังเกตอยู่ว่าเหตุการณ์มันค่อนข้างจะ ค่อนข้างจะสูงอยู่เหมือนกันนะครับนะฮะเปรียบเทียบแต่ว่าที่สูงขึ้นอย่างนี้นะฮะอย่าจะไปเปรียบเทียบว่าสิบปีที่แล้ว
อืม ค่ะ อืม
มันต่างกันมากเลยตอนนั้นเนี่ยคือสูงมาก
ค่ะ อืม
เหตุการณ์ปีหนึ่งหรือว่าการก่อเหตุเนี่ยมันสูง ปีประมาณสักพันกว่าเหตุการณ์ สองพันเหตุการณ์หรือว่าต่อเดือนบางที
ค่ะ
สองร้อย สามร้อย เหตุการณ์เมื่อก่อนนะฮะสิบปีที่แล้วเนี่ย
อืม ค่ะ
เดี๋ยวนี้เนี่ยมันมันลดลงอย่างมากถึงแม้ว่าจะมีแนวโน้มที่ขยับขึ้นหน่อยนะครับนะแต่เราก็ยังถือว่ายังอยู่ในช่วงเหตุการณ์ที่ยัง
อืมค่ะ อืม
ไม่ไม่สูงเทียบเท่ากับเมื่อสิบปีที่แล้วแต่ว่าไม่ก็ไม่ควรประมาทอยู่เหมือนกันเพราะว่าการจัดการการแก้ปัญหาเนี่ยก็จะต้องให้ทำให้มันดีขึ้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ ในช่วงที่ผ่านมาค่ะ ในบางสถานการณ์ก็อย่างที่อาจารย์บอกมีเพิ่มขึ้นมีลดลงค่ะ อาจารย์มองว่าปัจจัยที่หนุนเสริมให้บางช่วงลดลงบางช่วงสูงขึ้นนะคะมันมาจากอะไรได้บ้างคะ
ผมว่ามันมีสองด้านนะครับ ด้านที่เป็นของทางภาครัฐเองนะครับนะภาครัฐเองคือว่าอย่างที่ผมอธิบายแล้วว่า
ค่ะ
นโยบายการแก้ไขปัญหาโดยอาศัยแนวทางสันติวิธีสันติสุขเนี่ย
อืม ค่ะ
อันนี้สำคัญมากแล้วก็การแก้ไขปัญหาโดยที่เน้น
ค่ะ
การเมืองนำการทหาร
อืม
แนวทางการเข้าถึงการเข้าใจเข้าถึงพัฒนาอะไรเงี้ยนะครับนะ
ค่ะ
ซึ่งซึ่งเป็นแนวทางที่อาศัยอิงตาม แนวพระราชดำริของรัชกาลที่เก้าเนี่ยนะครับนะก็สามารถจะช่วยแก้ไขปัญหาได้เยอะการเข้าใจเข้าถึงพัฒนาแล้วก็การใช้แนวทางการสันติสุขการพูดคุย
ค่ะ อื ม ค่ะ อืม
กับกลุ่มคนที่มีความเห็นต่างจากรัฐนะครับแล้วก็พยายามหาทางออก
ค่ะ ค่ะ
จากความขัดแย้ง
อืม
โดยที่ไม่ใช้ความรุนแรง
ค่ะ
คือเปลี่ยนจากความรุนแรงเนี่ยความขัดแย้งที่ใช้ความรุนแรงมาสู่ว่าความขัดแย้งความเห็นต่างกันแต่ว่าคุณอย่าไปใช้ความรุนแรง อย่าไปทำร้ายประชาชนผู้บริสุทธิ์ อย่าไป ทำให้เกิดความเสียหาย
ค่ะ
นะครับนะเรื่องของทางทรัพย์สินกายภาพหรือว่าร่างกายชีวิตทรัพย์สินของคนเนี่ยนะครับพยายามจะลดเงื่อนไขเนี่ยนะฮะแล้วก็ พัฒนานะพัฒนา
อืม
เราจะได้ว่าการพัฒนาพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยผมคิดว่า ดีขึ้น
อืม ค่ะ
คือเนื่องจากว่าผมเนี่ยอยู่ในจังหวัดชายแดนภาคใต้นะฮะ มาสามสิบกว่าปีแล้วก็ ผมเห็นการเปลี่ยนแปลงเยอะมากนะครับนะในช่วงหลังจากเหตุการณ์ความไม่สงบแล้วแล้วก็จะมีการพัฒนา
ค่ะ อืม ค่ะ
เรื่องของ เรื่องโครงสร้างพื้นฐานเรื่องการพัฒนาเรื่องสภาพชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนอะไรพวกนี้นะครับการการการใช้นโยบายการแก้ไขปัญหาเนี่ยเยอะ
อืม ค่ะ ค่ะ
การลงทุนทางด้านงบประมาณ เป็นแสนล้านนะที่ลงไปนะครับนะถ้าเทียบกับเมื่อประมาณสักสิบปียี่สิบปีที่ผ่านมานะครับมีมีการวิจัยแล้วเราก็พบว่า
อืม ค่ะ อืม
งบประมาณแผ่นดินที่รัฐบาลใช้ในการแก้ไขปัญหาจังหวัดภาคใต้เนี่ยนะในรอบที่ยี่สิบปีที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ
ก็ไม่ต่ำกว่าห้าแสนล้านที่ลงไปแล้วนะครับนะฮะต่อปีประมาณสัก
อื ม
สองหมื่น สามหมื่น ล้านนะครับปีอย่างปีนี้ก็ประมาณสัก
ค่ะ
สองหมื่นเกือบสามหมื่นล้านนะครับปีปีปีปัจจุบันเนี่ยนะครับนะที่อยู่ในสภาอีกเหมือนกันนะฮะที่กำลังจะทำปีหน้าก็เหมือนกันก็เราเนี่ยนะฮะก็แสดงว่าการลงทุนการจัดการเรื่องของการนโยบายของรัฐที่ดีเนี่ยก็มีส่วนช่วยกันแก้ไขปัญหาด้วยนะครับ
อืม ค่ะ อืม อืมค่ะเมื่อกี้อาจารย์พูดถึงเรื่องของการพูดคุยเพื่อสันติภาพนะคะ
ครับครับ
ซึ่งเราเริ่มมาตั้งแต่ช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหกถูกไหมคะ
ห้าสิบหก
แล้วก็ในระยะหลังๆก็จะมีการหยุดหยุดไปนะคะ การพูดคุยเพื่อสันติภาพที่ผ่านมาผลของมันเป็นยังไงบ้างคะอาจารย์
มันอาจจะประเมินได้ว่า มีความต่อเนื่องมีอยู่ช่วงที่ที่มีความสำเร็จ
ค่ะ
ความสำเร็จในแง่ของความต่อเนื่องเนี่ยชัดเจนนะครับนะ
อืม
คือมันก็ว่าตั้งแต่ปีห้าหกใช่ไหมครับนะฮะ
ค่ะ
เริ่มคุยครั้งแรก ซึ่งตอนนั้นรัฐบาลก็มีแนวทางว่าแทนที่จะใช้ความรุนแรง
อืม
แทนที่จะใช้การการใช้การการทหาร
ค่ะ
ก็หันมาใช้วิธีการในทางการเมืองด้วยการแก้ไขปัญหาด้วยการพูดคุย นะฮะเรียกว่ากระบวนการสันติภาพนะฮะแล้วก็การพูดคุยนี่ก็คือผ่านการที่ว่าจะ ค้นหาว่าใครคือหมายว่าใครคือฝ่ายที่ปฏิบัติการที่ก่อเหตุความรุนแรงแล้วก็เขาต้องการอะไรนะฮะ ซึ่งเราก็ถือว่าเป็นคนไทยด้วยกันนะฮะคนไทยด้วยกันแล้วก็ต้องการจะหาทางออกนะฮะถ้าหากว่า ไม่ใช้ ไม่มีความผิดเรื่องของร้ายแรงในเรื่องของอาชญากรรมอะไรเงี้ยนะครับนะฮะก็สามารถจะคุยกันได้นะครับ
ค่ะ
คุยกันได้ก็มีความต่างนะฮะความความเห็นต่างเนี่ยคุยกันได้
ค่ะ
ก็คุยกันนะฮะเริ่มต้นในปีห้าหกแล้วก็ กลุ่มที่คุยตอนแรกเนี่ยนะฮะเป็นกลุ่มที่เราอาจจะรู้จักในปัจจุบันก็คือว่ากระบวนการ บี อาร์ เอ็น นะครับนะเป็นเป็นกระบวนการของของ
ค่ะ
ฝ่ายที่เขาต่อสู้กับรัฐเนี่ยครับนะแล้วก็ยึดถือความ
อืม
ความเชื่อในเรื่องของว่า อัตลักษณ์ชาติพันธุ์ศาสนาความเป็นมาลายูความเป็นชาติพันธุ์ประวัติศาสตร์ของปัตตานีอะไรเงี้ยนะครับซึ่งอันนี้เป็นความเชื่อของเขานะครับนะ
ค่ะ
ซึ่งตกทอดกันมานานนะครับ
อืม
เป็นเป็นเป็นอาจจะเรียกว่า แปดสิบเก้าสิบปีเป็นร้อยปีก็ได้ความต่อเนื่องความคิดนี้มันมีอยู่นะฮะ
ค่ะ อืม
ในคนในคนบางกลุ่มแล้วเขาก็เชื่ออย่างนั้นจริงๆ
ค่ะ
ทีนี้พอกลุ่มนี้เขาต่อสู้แล้วก็เขาก็ มาใช้ความรุนแรงเสร็จแล้วรัฐเนี่ยก็โอเคจะคุยกันว่าความต้องการในแง่ของการแก้ไขปัญหาเนี่ยโดยสันติมีไหมนะฮะ
ค่ะ
ก็มีการต่อสู้มีการมีการตกลงกันปีห้าหก
อืม
พอปีห้าหกตกลงกันแล้วเนี่ยก็เริ่มคุยกัน
ค่ะ
เริ่มคุยกันห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าหกศูนย์นะแต่ว่ามีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยคือในแง่ว่าปีปีประมาณสักปีห้าแปดห้าเก้าเนี่ยก็ พูดกับอีกกลุ่มหนึ่งที่ก็กลุ่มที่เรียกมาราปัตตานีก็รวมทั้งกลุ่มเดิมนี่แหละแต่รวมอีก
ค่ะ
มีกลุ่มอื่นๆด้วยมาช่วยกัน
อืม
นะครับคุยกันนะครับมาลาปัตตานีแล้วก็คุยกันต่อเนื่องกัน
ค่ะ
สังเกตดูว่าการคุยกันตอนนั้นเนี่ย คือเริ่มจากครั้งแรกในคุยปีห้าหกเนี่ยคือรัฐบาล รัฐบาลของของนายกรัฐมนตรีตอนนั้นคือ คุณยิ่งลักษณ์นะครับนะแล้วก็มาต่อมาก็เป็นรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์นะครับนะฮะ
ค่ะ
ก็ยึดถือนโยบายสันติภาพสันติสุขเหมือนกันนะฮะท่านพลเอกประยุทธ์เนี่ยนะฮะทั้งที่ว่าท่านเป็นรัฐบาลทหารใช่ไหมฮะแต่ท่านก็ยึดถือแนวทางสันติภาพ
ค่ะ อืม
ท่านก็พูดคุยต่อนะครับ
ค่ะ
ก็มีการต่อเนื่องการพูดคุยแต่ว่าเปลี่ยนกลุ่มนะฮะ
ค่ะ
หลังจากนั้นมาเนี่ยก็กลับมาคุยกับกระบวนการ บี ไอ เอ็น อีกนะครับนะประมาณสักปี หก หกสอง กลับมาคุยกับกระบวนการ บี ไอ เอ็น อีก
ค่ะ
ช่วงนี้แหละช่วงนี้น่าสังเกตว่าตั้งแต่ปีห้าหกถึงหกสอง หกสามเนี่ยช่วงนี้ยาวเลยเกือบสิบปีที่ที่ที่ผมบอกว่ามันเหตุการณ์มันลดลง
อืม
พอคุยไปเรื่อยๆเหตุการณ์ก็ step เป็นขั้นเป็นขั้นค่อยๆลดลงลดลงใช่ไหมฮะประกอบกับการจัดการที่ดีของรัฐในด้านอื่นๆด้วยนะครับ
อื ม ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าที่ผมพูดว่ามันประกอบกันเพราะอย่างนี้นะครับว่าอาจจะมีข้อโต้แย้งว่าเอ๊ะ คล้ายๆกับว่า พูดถึงว่าถ้ามีกระบวนการสันติภาพสันติสุขมีการพูดคุยสันติภาพสันติสุขแล้วเนี่ยทำให้เหตุการณ์ลดลงเนี่ยมันมัน มันอ้างเกินไปหรือเปล่าใช่ไหมอาจจะมีข้อโต้แย้งว่า
อื ม ค่ะ
เอ๊ะเขาอาจจะรัฐบาลอาจจะจัดการดีกว่า
อืม
ในด้านอื่นด้วยใช่ไหมฮะมันทำให้เหตุการณ์ลดลงใช่ไหมไม่ใช่ว่ามีการพูดคุยกันแล้วก็เหตุการณ์ถึงลดลง
ค่ะ อืมอืม ค่ะ
หลักการเป็นอย่างนั้นความคิดโต้แย้งเกิดขึ้นนะครับว่าแต่เรามองว่าคือคล้ายๆกับว่า
อืม ค่ะ
ต้องเข้าใจว่ารัฐบาลเนี่ยตั้งแต่ก่อนหน้าที่จะมีการพูดคุยแล้วเนี่ยก็ลงทุนลงแรงงบประมาณแล้วก็ ยุทธศาสตร์ในการต่อสู้เนี่ยเข้มแข็งมาก
อืม
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ทั้งกฎหมายพิเศษเรามีกฎหมายพิเศษกฎหมายกฎอัยการศึกมีพรกฉุกเฉินนะฮะมีกฎหมายความมั่นคงภายในใช่ไหมแล้วก็งบประมาณความมั่นคงทางการทหาร ทางการทหารเนี่ยเยอะมากลงมา
อืม
อันนั้นก่อนปีห้าหก
ค่ะ
เหตุการณ์มันก็ยังไม่ไม่เปลี่ยน
อืม
ทีนี้พอพอเริ่มตั้งแต่ปีห้าหก เริ่มเราใส่ใส่ องค์ประกอบ ทางนโยบายในเรื่องของการพูดคุยสันติภาพสันติสุขเข้าไปอีกหนึ่งตัวอันอื่นมีอยู่แล้วใช่ไหมพอใส่นี่ไปหนึ่งตัวปุ๊บพอใส่หนึ่งตัวบอกว่าเหตุการณ์มัน
อืม ค่ะ
มันก็เลยแปรเปลี่ยนลดลง
อืมค่ะ
เราก็เลยรู้สึกว่ามันน่าจะเป็นตัวตัวตัวแปรที่สำคัญที่ทำให้เหตุการณ์มันลดลง
อืม
บวกกับอันอื่นด้วยนะฮะ
ค่ะ
ทีนี้พอแล้วก็ข้อข้อข้อสังเกตอีกอันหนึ่งที่น่าน่าน่าจะคิดถึงคือว่า พอประมาณปีหกสาม หกสี่เนี่ยพอเริ่มการพูดคุยไปแล้วต่อเนื่องแล้วนะแล้วก็พอประมาณปี หกหกเนี่ยหกหกหกเจ็ดเนี่ยนะรัฐบาลก็เริ่มเปลี่ยนแนวทางอาจจะมองอีกอีกแบบหนึ่ง
อืม ค่ะอืม
แต่ว่ารัฐบาลปัจจุบันเนี่ยท่านอาจจะคิดว่าอาจจะการพูดคุยอาจจะไม่ใช่เป็นทางแก้ปัญหาก็ได้การพูดคุยสันติภาพเนี่ย
ค่ะ อืม
ท่านอาจจะคิดว่าอาจจะมีแนวทางอื่นในการแก้ไขปัญหา
อืม ค่ะ
ก็หยุดการพูดคุย
ค่ะ
พอหยุดการพูดคุยปรากฏว่า ปีหก หกเจ็ดใช่ไหมปีหกเจ็ดคือปีที่แล้วเนี่ย
อืม ค่ะ
เหตุการณ์มันก็ขยับขึ้นมาอีกใช่ไหมก็สะท้อนเห็นอย่างว่าปัจจัยเรื่องขององค์ประกอบของนโยบายในเรื่องของการพูดคุยสันติภาพสันติสุขเนี่ยมันน่าจะเป็นองค์ประกอบเป็นปัจจัยที่สำคัญ
อืม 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 มีส่วนทำให้เหตุการณ์ลดลง
มีส่วนที่ เหตุการณ์ลดลงนะคือถ้าเรายังรักษา
ค่ะ
ทิศทางหรือแนวโน้มของการใช้นโยบายสันติภาพสันติสุขหรือว่าการแก้ไขปัญหาโดยสันติเข้า
อืม
การเข้าใจเข้าถึงพัฒนาแล้วก็บวกกับการพูดคุย
ค่ะ
สันติสุขด้วยเนี่ยมันจะองค์ประกอบจะครบ
อืม ค่ะ
เพื่อจะลดเงื่อนไขของเหตุการณ์ความรุนแรงได้
ค่ะ ถ้าอย่างนั้นอาจารย์มองยังไงคะว่าโอกาสที่การพูดคุยสันติภาพจะกลับมาอีกครั้งมีแนวโน้มเป็นยังไงคะ
อันนี้ก็เกิดขึ้นนะครับ รัฐบาลปัจจุบันท่านก็ยืนยันนะครับนะว่า ไม่ละทิ้งแนวทางการพูดคุย
อืม ค่ะ
นะแต่ว่าอาจจะขอดูในแง่ของว่าขอเหตุการณ์ขอดูว่าเหตุการณ์มันมันจะ ลดลงมากกว่านี้นะฮะ
อืม
ก็เป็นข้อเป็นข้อเงื่อนไขเหมือนกันนะฮะเป็นข้อเงื่อนไขว่าท่านต้องการว่าฝ่ายกระบวนการหรือฝ่ายฝ่ายผู้มีเห็นต่างจากรัฐเนี่ยนะฮะฝ่ายกระบวนการเนี่ยต้องต้องลดความรุนแรงก่อน
ค่ะ อืม ค่ะ
ตอนนี้นะครับนะว่าถ้าลดความรุนแรงได้เนี่ย
อืม
แล้วก็ไม่ไม่โจมตีเหตุการณ์ที่จะไม่มีการโจมตี พลเรือนหรือผู้บริสุทธิ์เนี่ยนะครับนะ
ค่ะ
ก็อาจจะกลับมาคุยกันได้นะเพราะว่าท่านท่านคิดว่าจะจะดำเนินการอีกอีกด้านหนึ่งท่านก็มองว่า
อืม
เรามีอาจจะมีนโยบายมียุทธศาสตร์ที่ปรับปรุงใหม่แล้ว
อืม
ทบทวนนะทบทวนปรับปรุงนโยบายยุทธศาสตร์นะซึ่งกำลังทำอยู่แล้วก็ได้ทราบว่าตอนนี้ทางสภาความมั่นคงแห่งชาติ
ค่ะ อืม
ฝ่ายความมั่นคงเนี่ย
ค่ะ
ก็แก้ไขปัญหาคือไม่งั้นทางนโยบายทางการปรับนโยบายปรับยุทธศาสตร์แล้ว
อืม ค่ะ
พร้อมที่จะเดินหน้าต่อไปแล้วก็หรือว่าทางทางรัฐบาลก็อาจจะต้องดูว่า
อืม
สถานการณ์ในพื้นที่เนี่ยถ้ามันถ้ามันนิ่งกว่านี้
ค่ะ
ถ้าอธิบายว่าถ้าสถานการณ์มันนิ่งกว่านี้ท่านก็จะ พูดคุยต่อนะครับมีการพูดคุยต่อ
อืม ค่ะ
แล้วก็มีมีเงื่อนไขอีกอย่างหนึ่งที่ท่านบอกว่าจะต้องฝ่ายของขบวนการเนี่ยฝ่าย บี เอ็น เนี่ยจะต้องเอา ฝ่ายเอาเอาคนที่เป็นรู้เรื่องเหตุการณ์จริงๆ
ค่ะ
เอาคนที่เป็นฝ่ายการทหารหรือว่าชี้นำเหตุการณ์ได้จริงๆมาร่วมพูดคุย ถึงจะแก้ปัญหาได้อันนี้คือเป็นเงื่อนไขที่กำลังรอดูอยู่ครับ
อืม ค่ะ แล้วในส่วนของคณะกรรมาธิการวิสามัญสันติภาพล่ะคะ ซึ่งเป็นหน่วยงานที่ก็ผลักดันเรื่องของการสร้างสันติสุขในพื้นที่ ที่ผ่านมามีการขับเคลื่อนเพื่อจะแก้ไขปัญหาความขัดแย้งในพื้นที่ยังไงบ้างคะอาจารย์
คณะกรรมการจริงแล้วเนี่ยผมผมก็มีส่วนอยู่ด้วยนะครับเป็นคณะกรรมการวิสามัญชุดนี้
ค่ะ
ท่านประธานคือท่านจตุรนต์ฉายแสงนะครับ แล้วก็มาจากหลายพรรคหลายฝ่ายแล้วก็ภาคประชาสังคมนักวิชาการก็ไปร่วมด้วย
อืม ค่ะ
ทีนี้ จึงเป็นคณะกรรมการวิสามัญที่ใช้เวลายาวนานเหมือนกันปีกว่าแล้วตอนนี้ก็ยัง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 ใกล้จะจบแล้วใกล้จะจบคือกำลังทำรายงานสรุปรายงานผลของการศึกษาเนี่ย
อืม ค่ะ อืม
ภายใน น่าจะเดือนหน้า
ค่ะ
เดือนต้นเดือนกรกฎาคมน่าจะเสร็จแล้วนะฮะ
อืม
ภายในเดือนมิถุนายนนี้ก็ตอนนี้กำลังอยู่ในเร่งของการทำ Final Report ฮะ
ค่ะ
รายงานสุดท้ายเชื่อว่าเราจะได้ผลของการศึกษาในแง่ที่ว่าข้อเสนอ ข้อเสนอในแง่ของอะไรคือปัญหาที่เป็นรากเหง้า
อืม
ปัญหาที่เป็นรากเหง้าซึ่งจะต้องมีการพูดคุยกันอย่างละเอียดจากทุกกลุ่มทุกฝ่ายนี่ก็ทำไปแล้วนะครับนะฮะ
ค่ะ อืม
ทำไปแล้วมีรายงานขั้นต้นไปแล้วสองคือว่าอะไรจะเป็นทางออก
ค่ะ
ทางออกที่ทำยังไงนะครับ
อืม
ซึ่งก็มีข้อเสนอหลายอย่าง
ค่ะ
แต่ว่าเท่าที่ทราบเนี่ยมีอันหนึ่งที่ที่ มีข้อเสนอที่ที่ชัดเจนก็คือว่า รัฐบาลเนี่ยท่านต้องมีเจตจำนงในทางการเมืองที่ชัดเจนในเรื่องของ
อืม
นโยบาย
ค่ะ
สันติภาพสันติสุขการพูดคุยสันติภาพสันติสุขเนี่ยต้องมีเจตจำนงในทางการเมืองในเรื่องนี้ที่ชัดเจนที่เข้มแข็ง
ค่ะ อืม
อันนี้เป็นหนึ่งในหนึ่งในปัจจัยที่จะช่วยแก้ปัญหาด้วยนะฮะ
อื มค่ะ
อันนี้อันหนึ่งนะอันอื่นก็คือประกอบกันเรื่องของการที่จะมีข้อเสนออื่นๆที่จะบวกกันไปด้วยนะครับ
ค่ะ อืมค่ะและในส่วนของประชาชนเองล่ะคะอาจารย์มองว่าประชาชนในพื้นที่เขาจะมีส่วนในการผลักดันให้เกิดสันติสุขในพื้นที่ได้ยังไงบ้างค่ะนอกเหนือจากการบริหารจัดการของภาครัฐแล้วอะค่ะ
ก็การมีส่วนร่วมเนี่ยสำคัญนะครับนะ เพราะหนึ่งในในวิถีทางในการแก้ไขปัญหาก็คือ การปรึกษาหารือกับประชาชน
ค่ะ
นะการปรึกษาหารือสาธารณะคือประชาชนมีส่วนร่วมภาคประชาสังคมทั้งพี่น้องพุทธทั้งพี่น้องมุสลิมนะทั้งทุกๆฝ่าย
ค่ะ
กลุ่มเยาวชนผู้หญิง แล้วก็ทุกๆกลุ่มทุกๆฝ่ายเนี่ยช่วยกันตอนนี้เนี่ยข้อดีข้อจุดเด่นอันหนึ่งที่ผมประสบการณ์ของเรานะครับก็คือว่าภาคประชาสังคมในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ย
ค่ะ
หลังจากผ่านสิบปี สิบปีที่แล้วเนี่ยที่มีการ กระบวนการสันติภาพสันติสุขเกิดขึ้นเนี่ย มีความเข้มแข็งนะฮะภาคประชาสังคมมีความเข้มแข็ง
อืม ค่ะ
มีส่วนร่วมสูงนะครับนะแอคทีฟมากแล้วก็ตรงนี้เป็นตัวที่สำคัญผมคิดว่า
อืม
ถ้าหากว่าความเข้มแข็งของภาคประชาสังคมยังเดินหน้าต่อไปและพยายามผลักดันขับเคลื่อนต่อไปน่าจะมีส่วนในแง่ของการแก้ปัญหาแล้วก็ผมคิดว่านี่เป็นข้อเรียกร้องนะว่าภาคประชาสังคมเองก็อยากจะมามีส่วนร่วมในกระบวนการ
ค่ะ อืม
พูดคุยสันติภาพ การพูดคุยสันติสุขด้วยนะฮะซึ่งอาจจะเป็นโอกาสในขั้นต่อไป
ค่ะ อืมค่ะอาจารย์คะอาจารย์คิดว่าอะไรคือความท้าทายสำคัญในการสร้างความไว้วางใจระหว่างภาครัฐรวมถึงกลุ่มต่างๆในพื้นที่ให้มันเกิดขึ้นนะคะ
ผมก็ตัวตัวที่สำคัญอันหนึ่ง ก็คือว่า อย่างที่เมื่อกี้พูดไปแล้วคือรายงานกรรมาธิการก็จะพูดถึงเรื่องนี้ว่า
อืม
รัฐมีความตั้งใจ
ค่ะ
มุ่งมั่นอย่างเต็มที่คือเจตจำนงในทางการเมือง เพื่อจะแก้ไขปัญหาโดยวิธีทางสันติภาพการพูดคุยสันติภาพเนี่ยจะต้องเดินหน้าต่อไปแล้วก็มีความมั่นใจ
อืม ค่ะ
อันนี้คือภาครัฐต้องมีความมุ่งมั่นตั้งใจนะสองคือภาคประชาชน
อืม
ก็จะต้องมีการสนับสนุนอย่างเข้มแข็งนะฮะ
ค่ะ
เพื่อจะหาทางออกจากความขัดแย้งให้ได้
อืม
สามคือฝ่ายผู้มีความเห็นต่างจากรัฐเนี่ย
ค่ะ
ก็จะต้อง มีความจริงใจด้วยใช่ไหมฮะบางทีเราอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะมันเขาเขาจริงใจด้วยหรือเปล่าใช่ไหม
อืม ค่ะ
ข้อเรียกร้องที่มีคือว่าทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องต้องมีความจริงใจต่อการแก้ไขปัญหาโดยวิธีทางสันติอันนี้คือสำคัญ
ค่ะ อืม
และสุดท้ายคือผมคิดว่าอันนี้ก็คือว่า ฝากพี่น้องประชาชน
ค่ะ
ที่ไม่ใช่อยู่ในพื้นที่เท่านั้นคนไทยทั้งประเทศ ที่อื่นๆก็จะต้องเข้าใจ
อืม
วิธีทางสันติภาพของพื้นที่จังหวัดภาคใต้ให้การทำความเข้าใจและก็สนับสนุนแนวทางสันติภาพสันติสุขที่เกิดขึ้นในจังหวัดชายแดนภาคใต้ครับ
ค่ะแล้วอาจารย์มีข้อกังวลไหมคะว่าอุปสรรคที่อาจจะทำให้ความสันติสุขในพื้นที่เนี่ยเกิดขึ้นได้อย่างไม่ได้ราบเรียบอะค่ะ
ข้อกังวลคือว่าเหตุการณ์ที่เรียกว่า ความแปรปรวนความไม่แน่นอนที่บางครั้งมันจะเกิดขึ้นเหมือนกับเป็นอุบัติเหตุ
อืม ค่ะ
ที่ที่บางทีว่าเกิดเหตุการณ์ตุ้มตามขึ้นมาโดยที่เราไม่รู้ว่าใครทำ
อื
หรือว่าเจตนาทำเพื่ออะไรอย่างกรณีที่ไม่ที่เกิดขึ้นวันสองวันนี้ใช่ไหม
ม ค่ะ อืม
เกิดการระเบิดที่ปัตตานีที่ที่ตลาดโต้รุ่งอะไรเงี้ยอะไรเงี้ย
ค่ะ
อันนี้มันเป็นเป็นอุบัติอุบัติเหตุอุบัติการของของความรุนแรงซึ่งบางทีเราก็ไม่รู้ว่าใครเป็นคนทำ
อืม
นะ แล้วทำเพื่ออะไรใช่ไหมฮะแล้วก็
ค่ะ
หรือถ้าฝ่ายขบวนการทำเนี่ย เขาทำเพื่ออะไร
อืม
หรือถ้าไม่ใช่ฝ่ายขบวนการเขาทำเพื่ออะไรอันนี้ก็คือว่าเป็นถ้าภาษาทางภาษาทางสันติภาพเรียกว่าสปอยเลอร์
ค่ะ
หรือตัวตัวกวนตัวทำให้เหตุการณ์เนี่ยมันมันยุ่งตัวที่แบบว่าไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรแต่ว่ามันทำให้เกิดความความ
อืม ค่ะ
ความไม่แน่นอนเกิดขึ้นนะครับอันนี้ต้องระวังนะครับเหตุการณ์ที่มันคาดคะเนไม่ได้
อืม ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นต้องนิ่งเข้าใจเหตุการณ์แล้วก็ต้องนิ่งแล้วก็พยายามจะพยายามคิดใคร่ครวญให้ดี
อืม
หาทางออกให้ดีนะครับอย่าอย่าอย่าหวั่นไหวกับเหตุการณ์บางอย่างที่มันอาจจะ มีความแปรปรวนไม่แน่นอนอย่างนี้นะครับนะถ้าหากว่าเรามีความมุ่งมั่น
ค่ะ อืม
ชัดเจนว่าจะมุ่งไปสู่แนวทางสันติภาพสันติสุขแล้วเนี่ย
อืม
ขอให้ผลักดันขับเคลื่อนกันต่อไปครับ
ค่ะสุดท้ายค่ะอาจารย์คะอยากจะให้อาจารย์ เสนอแนะนะคะถึงภาคส่วนต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการแก้ไขปัญหาความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานของภาครัฐภาคประชาสังคมหรือว่าประชาชนในพื้นที่เองค่ะตรงนี้อาจารย์มีข้อแนะนำยังไงบ้างคะ
จุดที่สำคัญผมว่าตรงนี้ยังยังจำเป็นอยู่ก็คือเรื่องของการสร้างพื้นที่กลาง
ค่ะ
พื้นที่กลาง ร่วมมือการร่วมมือกันมีพื้นที่กลางพื้นที่ปลอดภัย ของทุกๆฝ่ายนะโดยเฉพาะภาคประชาชน
อืม
ทางพี่น้อง ชาวพุทธชาวมุสลิมแล้วก็
อืม
แม้แต่ภาครัฐเองก็ตามที่จะต้องมาช่วยกัน ช่วยกันสร้างพื้นที่กลางพื้นที่ปลอดภัยร่วมมือกันในการสร้างสันติสุขขึ้นมานะครับนะ
ค่ะ อืม ค่ะ
อันนี้สำคัญมากการสร้างพื้นที่กลางนะครับ และพื้นที่กลางเนี่ยมันจะเป็นพื้นที่สำคัญในการสื่อสารด้วย
อืม
พื้นที่ในการสื่อสารการสื่อสารการทำความเข้าใจระหว่างกันของคนทุกกลุ่มทุกฝ่าย
ค่ะ
เพื่อที่จะสร้างความเข้าใจ ส่งเสริมการอยู่ร่วมกัน โดยสันติ
ค่ะ
การไม่มีอคติต่อกันอะไรเงี้ยนะครับนะฮะ
อืม
ลดความเกลียดชังความไม่พอใจต่างๆที่เคยมีต่อกันเนี่ยให้มันน้อยลง
ค่ะ อืม
อันนี้ผมว่าสำคัญมากการสร้างพื้นที่กลางพื้นที่ของการสื่อสารพื้นที่ของการ
อืม
สร้างความเข้าใจระหว่างกันและกันนะครับ
ค่ะ อืมแสดงว่าเรื่องของความเข้าใจเป็นเหมือนเป็นปัจจัยหลักปัจจัยสำคัญเลยในการที่จะแก้ไขปัญหาในพื้นที่ให้เกิดขึ้นใช่ไหมคะ
ใจหลัก ครับ ครับครับ
ค่ะ
ครับอันนี้สำคัญมากนะครับนั้นมันครับอย่างอย่างกรณีถ้าอย่าง
อืม
การสื่อสารสันติภาพเนี่ย
ค่ะ
อย่างกรณีของของรายการของ nbt อันเนี้ยก็มีส่วนด้วยคือหมายความว่าทุกๆฝ่ายช่วยกันสื่อสารกระบวนการสันติภาพ
อืม ค่ะ อืม
กระบวนการสร้างสรรค์ สันติภาพที่ที่ยั่งยืนอย่างเงี้ยนะฮะช่วยกันมันก็จะช่วยแล้วก็
ค่ะ
ทุกๆกลุ่มทุกฝ่ายสื่อแล้วก็พี่น้องประชาชนทั้งในพื้นที่ทั้งนอกพื้นที่ทำความเข้าใจและก็สื่อสาร สร้างความเข้าใจซึ่งกันและกันอันนี้เป็นตัวช่วยที่สำคัญมากเลย
ค่ะคุณผู้ชมคะก็จะเห็นได้ว่าจากการพูดคุยกันในวันนี้นะคะก็มีภาพที่ชัดเจนขึ้นนะคะทั้งเรื่องของความหวังความท้าทายรวมถึงแนวทางในการที่จะสร้างสันติสุขให้เกิดขึ้นในพื้นที่นะคะแน่นอนว่าหนทางอาจจะไม่ได้ราบเรียบนะคะแต่ว่าถ้าเกิดเราเข้าใจกันร่วมมือกันนะคะแล้วก็ไม่ทอดทิ้งกันนะคะความสงบสุขก็สามารถที่จะเป็นไปได้แน่นอนที่จะเกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์ค่ะที่มาร่วมพูดคุยกันในวันนี้นะคะ
ครับ ครับขอบคุณครับครับ
แล้ววันนี้รายการใต้สันติสุขหมดเวลาลงแล้วค่ะดิฉันและอาจารย์เราสองคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยืนยันอยู่ตรงที่เดิมไม่เคยคิดจะไปไหน เขาเกิดตรงนี้เขาเป็นคนไทยเขามีหัวใจดังควานทอง พ่อค้าแม่ค้าลุงป้าอยู่ คุณครูก็ยังตั้งใจสอน